มาเร็วมาเร็วจบจบเร็วเคมเร็วนะครับ
ลุงครับลุงครับลุงครับเพื่อนผมเล่นด้วยอ่ะ
มันเล่นไม่ได้ครับมันสี่คนแล้วครับ
โอเค
มันสี่คนแล้วครับเดี๋ยวเล่นอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวลูกก็ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นอีกทีหนึ่ง
คนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปหาทำธุระก่อน
ผู้หญิงเขามาช่วยให้เรา
I never wanted to come to this place, but my choice.
รอบนี้ขอมือไม่ผิดแต่ละมือ คุณก็ช่วยกันยิงหน่อยสิ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตรงนี้โต้ตอบได้
I will ensure the Yagami name lives on.
ตรงนี้โต้ตอบได้
พบศัตรูแล้ว
ไปตรงนั้น
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
มีตัวเพิ่งโดดมาด้วย ดาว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 
ขอบคุณนะ
ตอบได้
เปิดเลขห้องไหมเปิดครับทีเปิดอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเจอกันช่วงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวลุงไปทำธุระแล้ว ขอไปทำธุระก่อนครับ เล่นลุงเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเจอช่วงเย็น
ลุงครับเจอปืนอะไรไหมอ่ะผมอยากได้อ่ะ ปืนอันนั้นอ่ะมันเรียกว่าปืนอะไรที่มันยิงแรงๆอ่ะ ที่มันอัพสามได้ด้วยอ่ะ เออเสียงปืนนี้แหละลุงปืนนี้แหละเสียงแบบนี้แหละปืนแบบนี้แหละอย่างอันนี้เลย
ของอยู่นี่
เจอ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
Double kill.
ของอยู่นี่
เติมยาอยู่เติมยาอยู่ชั้นล่างมั้ง ดาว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 
Triple kill.
ของอยู่นี่
สวัสดีครับ ไอ คิว น้อยเดี๋ยวต้องกดเลขห้องกันนะครับ ไอ คิว ต้องรอกดเลขห้องครับอยากเข้าแคนอยากเข้าแคนทักไปที่สาขาสองเลยครับ เดี๋ยวลุงมาคอมเมนต์ในคลิปลุงก็ได้เดี๋ยวลุง มีตัวมีตัว
ลุงมีตัวดีดมีตัวดีดไป บ้านเหลืองอะ
ขอของหน่อย
Quadra kill.
ขอบคุณนะ
Dominating.
สวัสดีครับดิวใจเกเรสวัสดีครับดิว วุ้นมะพร้าวไหมครับสักแก้วไหมครับ กำลังเล่นมันๆเลย
โคตรเจ็บโคตรเจ็บด้านล่างโคตรเจ็บ
มาขาย มาขายวุ้นมะพร้าวซะงั้น ไปแล้วเข้าวงก่อน
ใช่ใช่ใช่ ดาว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  วงโคตรเจ็บ
ของอยู่นี่ ไปตรงนั้น วางประตูวาร์ปแล้ว
เยอะเลย อย่างเยอะอะมันไม่ได้เรียกว่าชุบเยอะลุงเรียกว่าเต็ม
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นครับเดี๋ยวลุงไปลุงไปทำธุระแล้วครับ เอฟ ซี ลุงหนวดเจอกันช่วงเย็นนะครับ
มันจังปิ้งอะลุงผมยิงไม่โดนชนะแต่เมื่อกี้
ชุบได้ชุบได้ อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
โหลุงลุง
เฮ้ยเกมนี้บูย่าแล้วเอาให้บูย่านะ ตุ๊กตาลุงว่าตุ๊กตานะ ลุงขึ้นมาตุ๊กตาเนี่ย ฟาร์มได้นะฟาร์มได้นะบนตุ๊กตาเนี่ย
มีขึ้นตีนั่นน่ะ
Wipe out. Wipe out.
โอ้โหโคตรเจ็บไม่ตาย ฝั่งฝั่งผมตายเยอะลง กำลังมีตัวไปหา ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง ไม่ตรงไหนยิงไม่รู้ตรงไหนยิง น่าจะบนเนินนะบนเนินบนเนิน
Killing spree.
ผมขอลุงผมขอผมขอ
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
อะไรจะมาใช้
สวย
โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นครับ ไปละแต่ลุงขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
Good. The